ต่อมาใบที่ 83 ใบที่ 83 ตากับยายนะที่เป็นคู่รักกัน นะครับอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าละ ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงการอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าไป ตลอดชีวิตนะใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขซึ่ง อาจจะหมายถึง คุณกับหุ้นส่วนก็ได้นะที่ ร่วมหุ้นกันมาทำธุรกิจร่วมกันมา ยาวนานนะ และก็ยั่งยืนมาจนถึงบั้นปลายของชีวิตนะคุณกับลูกค้าที่อยู่ด้วยกันไปอย่างยั่งยืน ซื้อขายกัน มาเนิ่นนานแล้วนะครับแต่คุณอยู่กับบริษัทนี้ไปจนเกษียณอายุนะเติบโตก้าวหน้าไปกับบริษัทนี้อย่างมี ความสุขมั่นคง นะครับ มันบ่งบอกถึงความอุ่นใจมั่นใจสบายใจ นะ ดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักธรรมชาติมีเมตตาต่อสัตว์มีความโรแมนติก รักแต่ก็เอาใจใส่ต่อคู่ชีวิตหรือคนที่ผูกพันใกล้ชิด ดีมากๆนะครับ คอยอยู่ข้างๆตลอด ไพ่ใบนี้มันหมายถึงคู่ชีวิตที่อยู่ร่วมกันมาค่อนข้างยาวนานแล้วเป็นไพ่ที่คู่รักนะอยากได้ เพราะเหมือนเป็นไพ่ที่ช่วยอวยพรให้คู่รักยั่งยืนยาวนานนะครับ ตากับยายเนี่ยถึงแม้ว่าจะนั่งเก้าอี้ตัวเดียวกัน อยู่ร่วมกัน แต่ก็มีความ เท่าเทียมกันนะมีความเท่าเทียมกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่งใกล้ชิดกันแต่ก็ไม่ได้ถึง ใกล้ชิดถึงเบียดเสียดขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าดูแลใกล้ชิดดีแต่ก็ยังมีพื้นที่ที่แบบมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวอยู่นะไม่ได้ โดนลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวขนาดนั้นนะครับมีโลกส่วนตัวของตัวเองนอกจากนี้การที่นั่งอยู่ใกล้ชิดกันพอดีอย่างเงี้ย ยังมีความเชื่อมโยงถึง สีแล้วก็ลวดลายของเสื้อผ้านะ เห็นไหม ตาใส่เสื้อสีขาวยายใส่กางเกงสีขาวตรงนี้ทั้งสองคนมีสีขาวที่เชื่อมโยงกันนะครับ บางครั้งเนี่ยก็หมายถึงว่าอาจจะหมายถึงว่ามีความคิดบางอย่างนะที่ไปด้วยกันได้เข้ากันได้แต่บางครั้งก็ต้องมีอะไรที่แบบ มีความคิดเห็นที่ต่างกันบ้างแต่ก็ทุกอย่างแล้วมันก็ลงตัว นะ มันก็ต้องมียอมบ้างขัดบ้างนะครับ ในขณะที่นั่งก็ให้อาหารนกไปด้วยบ่งบอกถึงความมีเมตตานะต่อสัตว์นะครับ ตาใส่นาฬิกาอยู่การใส่นาฬิกาเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นคนที่ ชอบโชว์ชอบแสดงออกแต่อีกในความหมายก็คือ แสดงออกถึงเป็นคนที่รักษาเวลานะ เป็นคนที่ตรงต่อเวลาอะไรทำนองนี้นะครับมีความรับผิดชอบ ด้วยบรรยากาศที่อยู่ในสวนเนี่ยมันก็ บ่งบอกถึงความสบายใจร่มรื่นนะอาจจะมีลมพัดมาเย็นสบายกายสบายใจได้สัมผัสความเป็นธรรมชาติ เน้นความ บรรยากาศมันช่วยเน้นความสุขความสบายให้ กับตายายที่อยู่ร่วมกันนะครับ ถ้าเป็นการเงิน ในช่วงนี้ก็มั่นคงดีฐานะดีมีคน ช่วยอยู่ข้างๆมีความสุขดีนะครับความรักก็ชีวิตคู่การแต่งงานดีไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับ